สวัสดีค่ะ แอดมาลงแนวทางหวยฮานอยรวมในวันที่ ยี่สิบแปด ให้นะคะ ผลที่ออกแนวทางฮานอยวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่แอดให้ไปนะคะ เข้าฮานอยพิเศษนะคะที่ สี่หกหกสี่ นะคะ ตัวที่แอดไม่วงนะคะ แต่เข้าเป็นตัวกลับนะคะ หกสี่ นะคะ มาดูกันเลยค่ะ <coughs> แนวทางฮานอยรวมในวันที่ ยี่สิบแปด มาดูตารางกันนะคะว่าแอดคิดคำนวณออกมาได้ตัวไหนบ้างนะคะ ตัวแรกนะคะคือ สอง สาม หก สอง หนึ่ง หก ตัวที่ชนในแนวทางฮานอยวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ มีสองตัวค่ะ ตัวที่ชนตัวที่ฟันตัวที่วิ่งลูดนะคะ ฮานอยวิ่งลูดวิ่งนะคะ หวยวิ่งนะคะใครชอบรูดก็รูดนะคะ แอดให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ตัวแรกคือสอง แล้วก็หกนะคะ หก มาดูตัวที่แอดจะจับคู่ให้นะคะ คู่แรกคือ สอง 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 หนึ่ง สอง หก สาม สอง สาม หนึ่ง สาม หก หก สอง หก หนึ่ง แล้วก็หก หก นะคะ มาดูตัวที่แอดเน้นตัวที่แอดฟันธงว่าจะเน้นตัวไหน ตัวไหนน่าจะมานะคะแอดว่าเลขสวยนะคะ เป็นตัวเลขที่แบบว่าฮานอยชอบมาบ่อยมากด้วยนะคะ มาดูว่าแอดเน้นตัวไหน ฟันธงวิ่งลูดที่สองนะคะ ไอตัวที่ติดสองก่อนคือ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะคะ ตัวแรกตัวที่สองคือสอง สอง สาม สาม สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง อย่างนี้นะคะ เพราะว่า แอดให้กลับด้วยนะคะ ถ้าใครไม่กลับก็แล้วแต่ดวงนะคะ และมาดูตัวที่ติดหก นี่เลยค่ะ สาม หก หก สาม สอง หก หก สอง นี่เลย หก สอง สอง หก ฝาอีกคู่นึงนะคะ อุ้ย นี่มาเลยค่ะ สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม หก หนึ่ง หนึ่ง หก เนี่ยค่ะ วันนี้แอดเน้นให้ที่ที่หกคู่นี้นะคะ เพราะว่า มันเป็นฮานอยที่แบบว่ามันมาบ่อยมากเลยนะคะ แอดก็เลยเน้นให้นะคะ สาม สอง สอง สาม หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หก หนึ่ง สอง หก หก สอง สาม หก หก สาม นะคะ ถ้าชอบคือตามไม่ชอบคือผ่านนะคะ ตามนี้เลย แต่ฮานอยที่แอดให้ไปมัน เดี๋ยวนี้มันเข้ามาที่ฮานอยพิเศษนะคะ ชอบเข้าบ่อย แต่ยังไงแอดก็ยังพูดคำเดิมนะคะ ว่าแอดเน้นฮานอยปกตินะคะ ถ้าชอบคือตามไม่ชอบคือผ่านเลยนะคะ ยังไงคลิปนี้แอดก็ขอฝากช่อง YouTube เก้าเก้า เอส พี พารวยด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ยังไงแอดก็ขอฝากช่องด้วยนะคะ แอดขอจบคลิป ไว้แค่นี้นะคะ ยังไงคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปเป็นเพียงสื่อเท่านั้นแค่การคิดคำนวณ ช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เก้าเก้า เอส พี พารวยด้วยนะคะ ยังไงแอดก็ขอฝากช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ